ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าขวดพลาสติกที่เรานำกลับมาใช้ใหม่ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคที่ใกล้ตัวมากๆ
น้ำเก๊กฮวยจ้ะน้ำเก๊กฮวยเย็นๆจ้า
น่าทานจังเลย
มาเลยน้ำเก๊กฮวย
เอาขวดหนึ่งจ้ะ
ลุงขวดหนึ่งผมด้วย
ขวดหนึ่ง ขวดหนึ่ง เอาไปเลยไวๆดูดไวๆเลยดูดไวๆเลยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วคนต่อไปเลย
โอ้โหกระดกใหญ่เลย ไม่รอดี
หมดแล้ว
มาหมดแล้วคนต่อไปมาคนต่อไป
โอ้โห
ลอยแล้วสิ
ชื่นใจ <laughs> คุณสมชาย
อะไรอีกอ่ะ
นี่ทำไมพวกเราสามคนจะต้องมากินน้ำในขวดขวดเดียวกันด้วยล่ะครับ
นั่นน่ะสิ
นี่คุณสมชายไม่เคยคิดจะสนใจถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคบ้างเลยได้ไง
แล้วพวกคุณ ไม่เคยคิดถึงสภาพแวดล้อมกันบ้างหรือยังไงฮะ หมีขั้วโลกจะไม่มีที่อยู่ น้ำจะท่วมโลกแล้ว แล้วอย่างนี้พวกคุณเนี่ย ยังไม่ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติบ้างหรือไงฮะ จริงไหมครับ นายฮอย
มันก็จริงของคุณนะสมชายนะแต่ผมว่าก่อนที่น้ำจะท่วมโลกเนี่ยนะผู้บริโภคก็จะตายซะก่อนนะสิ <laughs> ผมว่าคุณสมชายควรจะคำนึงถึงเรื่องความสะอาดให้มากกว่านี้นะ
คุณผู้ชมครับ ถึงจะมีผลวิจัยว่าขวดพลาสติกแบบเพชรนี้จะปลอดภัยจากสารเคมีปนเปื้อน และนำกลับมาใช้ซ้ำได้ แต่เราก็ต้องทำความสะอาดขวดทั้งภายนอกและภายใน โดยเฉพาะปากขวดและฝาขวด ก่อนนำกลับมาใช้ใหม่ทุกครั้ง และหมั่นสังเกตสีของขวด หากมีคราบสีเหลืองหรือสีขุ่น ขวดบุบ มีรอยร้าวหรือแตก ไม่ควรนำกลับมาใช้ใหม่เด็ดขาด เพราะรอยเหล่านี้อาจเป็นช่องว่างทำให้เชื้อโรคเข้าไปเกาะตามรอยร้าวนั้นได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว
<laughs> เป็นไงเข้าใจแล้วใช่ไหม
อายจัง
เอ้ยไม่ต้องอาย
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข